โอเคครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่กำลังติดตามชมเพจ Revitcoach นะครับ ก็วันนี้ตอบคำถามกับทางคุณโมเดลนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของหลังคาไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับ SCG รุ่น พรีม่า นะครับวิธีการหาคือเข้าไปในเว็บ SCG นั่นเองนะครับมันจะมีคำว่าการเลือกเนื้อหานะครับ เราคลิกตรงนี้แล้วก็หาคำว่ากระเบื้องแบบลอนนะ เลือกซีรีส์ พรีม่า ใช่ไหมครับ สีเขียวเป็นกระเบื้องหลังคาไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับ เขาก็จะเลือกรูปแบบของหลังคานะครับ ที่เป็นพรีม่ามาให้น่าจะเป็นอันนี้ไฟเบอร์ซีเมนต์นะคลิกเข้าไปครับ โอเค มันก็จะมีหลายสีเลยนะฮะ เราลองลองคลิกเลือกดูเฉดของมันดูนะครับ โอเค นะครับ ตรงบริเวณนี้จะมีข้อมูลเกี่ยวกับตัวของแบบนะครับ ซึ่งเราโหลดเอาโปรไฟล์มาทำงานก่อนนะเดี๋ยวจริงๆมันจะมีรายละเอียดอีกหลายแบบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นขอบสันโค้งนะครับ เป็นขอบโค้งปิดปลายนะครับ ขอบโค้งสี่ทางนะเดี๋ยวเดี๋ยวตรง in detail นี้ค่อยว่ากันนะผมโหลดไฟล์ AutoCAD มาก่อนนะครับ โหลดมาแล้วนะครับ จากนั้นแล้วก็ไปเปิดไฟล์ SCG แยกไฟล์ลงตรงนี้นะครับ เนาะเป็นโฟลเดอร์นี้แหละนะครับ มี drawing ข้างบนนะฮะ คราวนี้รูปแบบของ drawing เนี่ยก็จะมีโปรไฟล์นะครับ A B C D นะนะครับ เดี๋ยวเราเปิดดูกันนะฮะ ผมไปที่ AutoCAD ก่อนนะครับ ขออนุญาตเปิด AutoCAD แป๊บนึงนะครับ Open File แล้วก็ไปเลือกโฟลเดอร์ที่ผมดาวน์โหลดมาเมื่อสักครู่นะครับไปดูตัวแรกนะครับ ว่ามันมีรายละเอียดของหน้าตัด อ่ะ ตัวนี้มีนะครับ เปิดขึ้นมาก่อนนะครับ เราจะเห็นว่าเขามีรายละเอียดของตัวหลังคาแต่เป็น in detail นะ มันเห็นไม่ครบนะครับ เดี๋ยวผมจะขอดูนิดนึงว่าจริงๆ หรือว่ามันโชว์แค่นี้นะฮะ หรือมันโชว์แค่นี้หรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูรูปแบบหนึ่ง รูปแบบอื่นบ้างนะครับ มี in detail ที่เห็นชัดๆไหมเอ่ย ชุด C ไม่มี D ไม่มี E F ไม่มี G ไม่มี อ่ะ อันนี้ก็ได้ครับ ไม่เป็นไร เอาตัวนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมขอเช็คระยะของเขาหน่อยนะครับ ระยะ ห้าสิบห้าคูณหกสิบห้า นะครับ แสดงว่ามันจะเป็นบริเวณทางด้านแคบนะครับ ด้านแคบเนาะ ที่มันจะต้องเป็นระยะ เอ่อ ห้าสิบห้า นะครับ ระยะความยาวคือ หกสิบห้า นะครับ อ่ะ หน้าตัดมันต้องเป็น ห้าสิบห้า นะ เดี๋ยวผมเข้าไปเช็ค เอ่อ dimension ที่หน้าตัดก่อนนะครับ ว่า ห้าสิบห้า จริงหรือเปล่า เอ่อ ผมเอาตัวลายเนี้ย ดาบเส้นนี้มาก่อนนะครับ จากนั้นแล้วก็ทำการ copy ครับ นะ copy ออกมานะครับ ห้าสิบห้า นะครับ น่าจะเป็นหน่วยเซน ห้าร้อยห้าสิบ เนาะ จริงๆแล้วมันคงจะต้องอยู่ประมาณแนวๆนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขอดูรายละเอียดอีกทีนึงว่าระยะยกขอบของเขาเนี่ย มันตรงหรือเปล่านะ ถ้าดูจากรูปแล้วเนี่ย เหมือนมันพับแล้วมันเชิดลงนะครับ อันนี้คือมันดัด ดัดคว่ำ การดัดของเขามันจะต้องดัดคว่ำเนาะ คือปลายปลายทิ้งข้างหนึ่งแล้วก็เชิดข้างหนึ่งใช่ไหมฮะ คราวนี้ปลายเนี่ยมันเชิดสองข้างซึ่งมันไม่น่าใช่นะ มันจะต้องเชิดหนึ่งข้างแล้วก็คว่ำหนึ่งข้างใช่ไหมครับนะ ถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นแล้วว่า ตัวลอน เช็คลอนก่อน ลอนครบไหม ลอนมีทั้งหมด หนึ่ง สอง นะครับ ถูกต้องเชิดขึ้น อ่ะ เดี๋ยวเชิดตัวนี้เอาให้จบก่อน จริงๆฝั่งนี้ถือว่าเชิดถูกนะครับ เนาะ จริงๆแล้วมันจะต้องจบมาประมาณนี้ จบ เส้นจบมันจะต้องจบอยู่ราวๆราวๆประมาณนี้นะครับต้องจบอยู่ประมาณนี้เนาะ เออ เดี๋ยวผมขอเช็คระยะอีกทีนะครับ สี่ สอง สอง นะครับ ถ้าเต็มเลยเนี่ยมันก็คือ ห้า ห้าร้อยห้าสิบ ตามที่เราวางไว้ใช่ไหมครับ เพราะนั้นเดี๋ยวตัวของกระเบื้องนี้อาจจะต้องแก้ไขนิดนึงนะ ให้ ให้ sizing มันตรงนะครับ เนาะ เราเอา เรายึด physical นะครับ อย่า อย่าเพิ่งเชื่อที่รูป รูปตัดของงาน แคด นะฮะ ผมจะทำการ draft เส้นนะครับ draft เส้นนะฮะ โอเค จริงๆแล้วลอนที่โชว์เนี่ยมันต้องโชว์สองลอนนะครับ หนึ่ง สอง แล้วก็เชิดขึ้นนะฮะ ฝั่งนี้มันจะต้องมีการเชิดขึ้น หมายความว่ามันจะต้องจบเส้นเนี่ยอยู่ที่กึ่งกลางครับ จบเส้นที่กึ่งกลางนะครับ อ่ะ แล้วผมขอเช็ค mid point แป๊บหนึ่งนะโอเค อ่ามันจะต้องมีกึ่งกลางจบแบบนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นเส้นที่มันจะเกิดขึ้น มันจะเกิดขึ้นในรูปแบบนี้ครับ คว่ำหนึ่งเส้นใช่ไหมฮะ แล้วก็ทิมเลยครับ เนาะส่วนอันนี้เชิดขึ้นนะฮะ ก็ ถูกต้องแล้วนะครับ แฮชไม่ใช้อ่ะลบทิ้งนะครับ จากนั้นผมจะทิมเฉพาะเอาแค่โปรไฟล์ไปครับ นี่ครับ เอาแค่โปรไฟล์ไป อ่าคราวนี้ระยะนะครับ ยังไม่ตรงนะครับ ระยะยังขาดอยู่นะ ผมจะทำการขยายระยะความยาวเนี่ย stretch มันให้มันถึงนะครับ โดยการ change แค่สเกลนะ เพราะว่าระยะมันมันถูกแล้วนะครับลอนนะครับ คราวนี้สเกลที่เราต้องการก็คือเราจะพิมพ์คำว่า sc scale บนคีย์บอร์ดนะครับ sc ครับ นะ แล้วก็มันจะถามเราตรงสเกลใช่ไหมครับนะ ให้เรา pick base point หนึ่งทีก่อนปึ๊บ นะครับ มันจะถามเราว่าเรื่อง reference อ่ะเรา reference ไปเลยก็ได้นะครับ R enter นะครับ แล้วก็ระยะอ๋อจริงๆ ผมต้องใส่ระยะก่อนเนาะโทษที โทษที ผมลืม ผมต้องเช็คระยะณปัจจุบันนี้ก่อนนะครับ ว่าตัวงานมันสเกลเท่าไหร่ อ่า โอเค จากนั้นพิมพ์สเกลใหม่ครับ sc enter นะครับ เลือกไปที่ตัว AutoCAD นะครับ enter อีกทีหนึ่ง ขยายสเกลโปรไฟล์นะครับ คลิกจุด base point นะครับ พิมพ์ R enter นะครับ แล้วก็ใส่ตัวเลขเดิมของเขาก่อนนะครับ สี่สองสอง นะครับ แล้วก็ใส่ตัวเลขที่เราต้องการครับ เนี่ย ห้าห้าศูนย์ เห็นไหมครับ มันจะชนพอดี จากนั้นเราจะได้โปรไฟล์ตัวนี้แล้วนะครับเอ่อผมขออนุญาตลบอันนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวเซฟทับใหม่นะครับ Ctrl C Ctrl V นะครับ ศูนย์ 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 Enter นะครับ ลบรูปนี้ออกนะครับ ดูว่าตอนนี้มันอยู่จุด Origin แล้วนะ โอเค มันพร้อมแล้วที่จะไปเป็น Family ให้เรานะครับ วิธีการ transform ก็คือผมจะ export ออกไปนะครับ โดยการเลือกนะฮะ การเซฟงาน AutoCAD นะครับ เป็นไฟล์ AutoCAD ปกตินี่แหละนะครับ ผมเซฟโปรไฟล์ไว้ข้างนอกแล้วกันครับ พรีม่า นะครับ เป็นตัวนี้แหละนะฮะ เบอร์สาม ผมเติมเป็นเบอร์ห้าแล้วกันนะครับ เนาะ เซฟไว้ข้างนอก จากนั้นแล้วนะครับ ก็จะทำการ ไปที่ตัวของ Revit ครับ เนาะ ไปเลือก อ คำสั่ง Family นะครับ ไปที่ New ไปที่ Family และก็เลือกไปที่ตัวงานนะครับ Family เลือกไปที่ Generic Model ครับ กด Open โอเค นะครับ จากนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะเขียนไปทางด้าน front หรือ back ก็ได้นะครับผมเลือกเลือกด้าน front แล้วกัน นะฮะ Insert นะครับ ตัวไฟล์ แคด เมื่อสักครู่เข้ามานะครับ ไปที่ Insert ครับ ไปที่ Import แคด จากนั้นเลือกไปที่ Desktop นะ ผมตั้งไว้ข้างนอก นะครับ เลือกหน่วยเป็น มิลลิเมตรนะครับ ตัวของ positioning เลือกเป็น manual center นะครับ เนาะกด Open มาแล้วนะครับ ผมวางตัวงานเนี่ย ให้มันสูงขึ้นไปหน่อย ตรงนี้ระวังนิดนึงนะครับ พอเขียนเสร็จก็ต้องลบทิ้งนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะติดเข้าไปในตัว Family นะ ผมวางไว้ข้างบนนะครับ วางไว้ข้างบน ตัวไฟล์งานเนี่ยนะครับ move หน่อยนะ move ให้มันอยู่จุด origin ด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะครับเนาะโอเค เสร็จแล้วนะครับพอเราได้โปรไฟล์แล้วเราเขียน mass ขึ้นมาเลยครับ โดยการเลือกไปที่ create เลือกไปที่ตัว extrusion นะฮะ จากนั้นแล้ว ก็ทำการใช้ pick line ครับ pick ไปที่งานเลย ไล่ pick ไปที่งานเลยนะครับ อะไรที่มันติดกับแกนของเอ่อตัว reference เนี่ย เดี๋ยวค่อยเขียนทีหลังได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วใช้คำสั่ง line นะครับ เขียนปิดนะฮะตอนนี้ได้โปรไฟล์แล้วครับ กด finish นะครับ แต่ผมเปลี่ยน unit นิดนึงนะครับ พิมพ์ ยู เอ็น บนคีย์บอร์ดก็ได้ครับ ผมเปลี่ยน unit จากฟุตเป็น มิลลิเมตรนะครับ โอเค ตอนนี้ผมได้ตัวของโมเดลงานแล้วนะครับแต่ความลึกเนี่ยมันยังไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวเราไปแก้ไขความลึกนิดนึง ความลึกของงานตอนนี้นะครับ อยู่ที่ สามร้อย ผมใส่เป็นค่า หกร้อยห้าสิบ นะครับ ตามค่า physical ของเขานะครับ หกร้อยห้าสิบ นะครับ เรียบร้อยนะครับ พอเราได้ระยะเรียบร้อยแล้วนะครับเราเช็คทีดีหน่อย นะครับ เนี่ยเราก็จะได้ ตัวของหลังคามุงกระเบื้องนะครับ ตัวรุ่น พรีม่านะครับ เป็นไฟเบอร์ซีเมนต์นะ ใช่ไหมครับ เราสามารถที่จะ reference ตัวของ Family ลงไปในนี้ได้เลยเนี่ยเดี๋ยวเราอย่าลืมลบไฟล์ AutoCAD นะครับ อย่างเมื่อสักครู่มีท่านหนึ่งถามผมมานะครับ ว่าทำไมไฟล์ แคด มันถึงติดมา มันติดมาจากตรงบริเวณนี้ครับบางทีผมลืมออกนะ ลบไฟล์ แคด ออกด้วยนะครับนะพอลบไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีละ มันก็เป็นตัวงานล้วนๆแล้วนะครับ คราวนี้ชิ้นงานเนี่ยถ้าเราต้องการประกอบโมดูลประกอบจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะประกอบจากตรงนี้แหละนะครับ เวลาประกอบเนี่ย ให้เราใช้คำสั่ง copy นะครับ copy ออกมาข้างนอกก่อนนะ ตรงนี้ก่อนนะครับ มันจะต้องทำการสลับแผ่นถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นการสลับแผ่นก็คือใช้คำสั่ง mirror เลยนะครับ กด copy ออกไปไม่ต้อง copy ครับ ใช้ตัวเดิมมันนี่แหละ สลับแผ่นนะฮะ จากนั้นแล้วก็เอามาวางครับ นะ move move มาวาง นะครับ ปรับไปที่ตรงบริเวณ front อีกรอบหนึ่ง เช็คดูรอยต่อของงานนะครับ มันต้องถูกซ้อนกันนะ นะ เพราะฉะนั้นเวลาทำให้มันซ้อนกันก็คือเอ่อทำการวาง นะครับ โดยการ move เนี่ย จริงๆมันจะต้องซ้อน ต้องซ้อนแผ่นนะ เอ๊ะผมผม move ผิดหรือเปล่า หรือว่าหรือว่าลอนมันใช่อยู่แล้ว เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะครับ ผมอาจจะ move ผิดก็ได้ นะฮะ อ่าผมอาจจะ move ผิดแหละนะครับ เพราะลอนจริงๆแล้วมันอาจจะซ้อนกันอยู่แล้วนะครับ วิธีการซ้อนก็คือวางให้มันซ้อนกัน เนาะไปอีกนิดนึง ให้แผ่นมันทับกันนะครับ โอเค ประมาณนี้นะฮะ คราวนี้ตัวของลอนที่มันวางเกยกันหรือทับกันนะครับ ขยับหน่อย นะครับ ขยับหน่อย นะฮะคราวนี้ตัวข้างบนมันจะลอยนิดนึงใช่ไหมครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เอาความถูกต้องนะฮะ มันควรจะวางแบบนี้แหละในความเป็นจริงนะครับ ส่วนตัวของงานชิ้นนี้ถ้าจะหนุนมันให้มันเท่ากัน นะครับ จริงๆ move move ให้มันลงมาข้างล่างก่อนก็ได้นะครับ move ด้วยการเคาะคีย์บอร์ด เนาะแล้วก็ค่อยเคาะตัวนี้ดันขึ้นไป นะครับ นิดหน่อยนะนิดหน่อย อาจจะหมุน ด้านหน้า ให้มันเกยกันนิดนึงอะนะครับให้มันเกยกันนิดนึง โอเค นะครับส่วนฝั่งนี้ก็ ถูกต้องแล้วนะครับอ่ะประมาณนี้ ฝั่งนี้นะครับ อยู่ในรูปแบบรอน อาจจะดึงออกไปข้างๆนิดนึงก็ได้ครับคอ spacebar อ๋อมันมันมันกินกันแล้วนะมันขบกันแล้วโอเคเอาแค่ชนนะครับธรรมชาติมันก็เป็นแบบนี้แหละนะฮะคราวนี้เราไปที่ตัวของ ทรี ดี นะครับเราเห็นเส้นของกระเบื้องเกยทับกันแล้วเนาะโอเคคราวนี้เดี๋ยวเราจะหมุนเอียงนิดนึงนะครับเพราะว่าเวลาเราเขียนงานเนี่ยถ้าเราไม่หมุนเอียงเนี่ยขอบกระเบื้องมันจะชนกันมันจะไม่เห็นลอนนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องการให้มันเห็นลอนเนี่ยเราก็จะปรับให้มันเอียงครับนะ ครอปทั้งสองแผ่นเลยครับ ใช้ rotate เลื่อนหมุด rotate มาตรงมุม นะครับ จับกึ่งกลางของแผ่น นะครับ จับกึ่งกลางของแผ่น หมุนเอียงขึ้นไป อ่า นี่แหละ ให้มันเอียงแบบนี้นะครับ เรียบร้อยครับ นะ ปรับ เฉด นะครับ เปลี่ยนสีเฉดหน่อยนะฮะ สีมันเขียวใช่ไหมนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย เอ่อ เวลาเราปรับ material เนี่ย เอามาดูข้างๆก็ได้นะครับ เลือกไปที่ manage นะครับ material ปรับสีหน่อยนะ มันมีโค้ดสีมันหรือเปล่าเอ่ยนะครับ ถ้ามีแล้วตั้งชื่อมันตรงเลยครับ จะได้ง่าย สีเป็นสีอะไรครับ มีชื่อสีมันไม่เอ่ย อ๋อ ไม่มี ไม่มีชื่อสี อ๋อ นี่ไงสีมัน สีเขียวทอประกายนะครับ รุ่นพรีมาสีเขียวทอประกาย เอาเราพิมพ์ชื่อให้เหมือนกันเลยก็ได้ครับ นะ นะ rename สีเขียว ทอประกายใช่ไหมครับ จากนั้นแล้วติ๊กกราฟิกครับ ไปปรับสีนะครับ โอเค ดูเฉดช่วยมันนะครับ นิดนึง ไม่งั้นเดี๋ยวเราทำไม่ถูกนะ โอเคครับ ปรับ reflection นิดนึงครับ แต่ไม่ต้องเอาเรืองมาก นะฮะ metallic นะครับ ตัวของ Glossness ไม่เอาสว่างมาก นะครับ ประมาณหนึ่ง โอเค เรียบร้อย คัตเอาท์ไม่ต้องนะฮะ คัตเอาท์ไม่ต้อง เดี๋ยวขอปรับความเข้มของสีนิดนึงอ่ะ มัน ดูไม่ตรง อ่ะ ได้ละ โอเคครับ เนาะ คราวนี้เวลาที่เราจะทาลงไปครับ ก็ทาโดยการ เซตไปที่วัสดุเลยก็ได้นะ อันนี้คือเซตมาแล้ว ถูกไหมครับ เราไปที่ ตัวงานก่อน crop คลิกวัสดุครับ เนาะ แล้วก็เลือกสี เรียบร้อยแล้วครับ ถูกไหม นะ จากนั้นแล้วก็ Save Family ครับ Save as Family นะฮะ นะครับ ตั้งชื่อไปเลยครับ เป็นเอ่อ Prima ใช่ไหมครับ พี เอ็ม สีเขียวใช่ไหมฮะ นี่คือ Family มัน เซฟชื่อ Family ครับ เรียบร้อย นะครับ ก็เอาไปใช้งานได้ตามวิธีการที่ผมเคยสอนวางนะ ง่ายๆนะครับ ไปวางบน pattern นะ ก็คือเปิด pattern มาอีกอันหนึ่ง นะครับ new ไปเลือกที่ตัวของ เอ่อ generic pattern for base นะครับ อืมนะฮะคลิกไปที่แผ่น ตัวตารางก่อนข้างล่างนะโทษที จากนั้นปรับตารางข้างล่างก่อนนะครับ ให้มันตรงกับ sizing ของตัวงานเนาะเอ่อตัวงานเนี่ยมันจะ square อยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบคูณห้าร้อยห้าสิบ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นผมจะปรับ unit ก่อนนะครับ ปรับเป็น มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็คลิกไปที่ตัวตารางครับ ตัว metric ปรับ size metric หน่อยนะครับ ปรับเป็น ห้าร้อยหกสิบ เอาโทษที มันต้องเป็น ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็คูณ หกร้อยห้าสิบ นะครับ กดโอเคนะครับ จากนั้นกลับไปที่ตัว Family เมื่อสักครู่นะครับ โหลด into Project เข้าไปที่ตัวของ Family ที่เราเอ่อกำลังเขียนอยู่ นะครับ มาแล้วนะฮะ เอ่อผมไปที่ตัวของ floor plan นะครับ ลากอีกทีเนาะ มาแล้วนะครับ ผมเอาไปวางที่ matrix เลย นะครับ คราวนี้มันจะมีเคล็ดลับนิดนึง บางทีเราต้องการให้ชายคาเนี่ย มันยื่นออกไปนะครับ มันยื่นออกไปเราอาจจะปรับ matrix ให้มันหดลงนะครับ ก็คือไม่เอาไม่เอาเป๊ะตามนี้นะฮะ เอาเป็นเอ่อ ห้าเมตรห้าสิบ เอาตัวที ห้าสิบห้า นะครับ อันนี้มันเป็นหกห้าศูนย์ เอาเป็นหกร้อย ตัวข้างๆเป็นห้าร้อย นะครับ เนาะ ให้มันเกินเกินไว้นะครับ ส่วนตัวของโหนดตัวงานเนี่ย เราจะอิง การวางครับ ลงไปที่ชิ้นงานแต่ให้มันเลยออกไปอย่างนี้ เห็นไหม ผมจะให้มันเลย ให้เมทริกมันเลยเนาะ ตรงชายคามันเลยออกไป จริงๆจะเลือก วางเมทริกข้างใดข้างหนึ่งก็ได้นะครับ จะวางมุมนี้มันมีค่าเท่ากันนะฮะ เดี๋ยวขอดูก่อนครับว่าตรงไหนมันเป็นองศามันเนาะ เปิดดู ที ดี อีกทีหนึ่งนะครับ เช็คก่อน โอเค มันเอียงองศาแบบนี้นะครับ อ่ะ ได้ละ จากนั้นก็เดี๋ยวเราเข้าไปที่โปรเจกต์เรานะครับ อ่ะ เซฟก่อนนะฮะ เซฟเป็น pattern ก่อน Save Pattern ไว้ จากนั้นแล้วก็ไปที่ตัวของโปรเจกต์งานครับ ที่เราเปิดทิ้งไว้นะฮะเดี๋ยวผมทำหลังคาไปเลยแล้วกันนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะผมเลือกสร้างหลังคาบน Level สอง Finish นะครับ ดู ทรี ดี View เนาะจากนั้นแล้วเหมือนเดิมนะครับ เวลาเราจะปูกระเบื้องเนี่ยนะเราใช้คำสั่ง Massing and Site นะครับ ไป In Place Mass นะแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็เลือกใช้คำสั่งครับ เอส พี line เนาะกดเซตก่อนก็ได้ครับ คลิกลงไป เอส พี line เนี่ยเขียนตามนะหนึ่ง สอง สาม จากนั้นเขียนข้างล่างครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ พอได้เส้นทั้งคู่แล้วนะครับ crop create form คลิกที่โปรไฟล์นะครับ แล้วก็สั่ง divide surface นะครับ จากนั้นให้ปรับค่า divide surface ก่อนที่เราจะ transform ชิ้นงานนะครับ เลือกไปที่ตัวของสี่เหลี่ยมก่อนนะ ปรับค่าโดยการเช็คตัวลายนะครับ เป็นเลขหนึ่งก่อน เราจะได้รู้ว่าตรงไหนมันเป็นแนวตั้งนะฮะ อ่าโอเค ตรงนี้คือแนวตั้งใช่ไหมฮะ ผมก็ปรับ distance ให้ตรงนะครับ แนวนอนที่ซอยสิบอันเนี่ย เราก็ปรับเป็นด้านแคบนะครับ ปรับเป็น ห้าร้อย นะครับ ตัวข้างบนเนี่ย เราปรับเป็น หกร้อย แล้วก็ apply ครับ อ่ะ จนเราได้ตารางเมทริกแล้วเนี่ยนะครับ เรากลับไปที่ตัวของ Family เมื่อสักครู่เนาะ ตัวที่เป็น loop pad นะครับ แล้วก็โหลด into project เข้ามานะครับ เข้ามาใน project ทู นะครับ ไปดู ทรี ดี ทีนึง คลิกไปที่ pattern ครับ ปรับ pattern ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ โดยการปรับไปที่ตัวของเอ่อชิ้นงานเนี่ยที่เราเลือกเป็น center เนี่ยนะครับ ไม่เอา เราปรับเป็น beginning นะครับ ฝั่งนี้เหมือนกัน ปรับเป็น beginning นะครับ โทษที คลิกผิด beginning นะฮะดูก่อน อ่ะ เรียบร้อย โอเค เพราะธรรมชาติของการปูเนี่ย ข้างชายคามันต้องเต็ม ถูกไหมครับ แล้วก็ไล่ไล่ไล่ขึ้นไปนะครับ จากนั้นเนี่ย เราคลิกไปที่ Door Drop ครับ เราจะเจอโมเดลที่เราเตรียมมาไว้ loop pad นะฮะ คลิกครับ อืม เห็นไหม ปรับสีหน่อยครับ realistic เรียกเป็นแบบเฉดดีกว่านะฮะ ได้เห็นเส้นง่าย นะครับ มันก็จะปูซ้อนลอนเรียบร้อยเลยเห็นไหม ซ้อนลอนเรียบร้อยเลย นะครับ โอเคนะครับ ก็หวังว่าจะถูกใจกันกับ practice นี้นะครับ โอเคครับ ยังไงเสร็จแล้วก็อย่าลืมกด finish ด้วยนะ สำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอขอบคุณคำถามดีจากห้อง Revit วี พี ด้วยนะครับ เนาะ โอเคครับ ขอบคุณครับ